อะไรนะคะ
ป๊าป๊าคะเขาเชื่อต้องกินข้าวอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอหอมป๊าป๊าก่อน อ๋อ อืม
เชื่อต้องกินข้าวอยู่อ่ะ
ลงใจป๊าป๊าเลยคนนี้
โอ้
โอ้ อา
อา หู
มิกกี้เมาส์
ตะกี้มา
น่ารักทำยังไงนะ โอ้เบาๆสิอืม
เขาเคยไปไปไป ไปไป
อ่ะอ่ะอะไรป๊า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 โอขา
ป๊าป๊าค่ะ
อ่ะทำแล้วป๊าป๊าโอค่ะ
เราป๊าป๊าโอค่ะ
รักป้าแค่ไหนคะ
แค่ฟ้าเลย
I love
อยู่
very
กูด
very much very
กูด
much
รัด
Autumn is a good
เจอ
การบินไทย
คนเท่าฟ้า
ไทยแอร์เอเชีย
เอเชีย
every
วันกันไฟ
เก่งมากเลยอองอองกล่องกิมก้อง
องกิมกองกิมกงตัวเหล่าจ้า โอเจตาปูผู้สีตัวตัวกล้วยวูสีกูเจบะเกียบะเกียเจจิงจูจิงจูลองลองอียาจิตตักคือผู้คุยกี้คุยกี่คุยเจงทำผู้
โอ้เก่งจังเลย
โอ้ยเธอต้องกินข้าวอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูกันนะคะ